เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ ที่เพื่อนๆสงสัยกันว่า ถ้าเราใช้อัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยเฟืองจะเพี้ยนไหมแล้วมันรู้วิธีดูยังไงว่าเฟืองหมุนกี่รอบถึงล้อหมุน1รอบนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือชุดเฟืองเดิมติดรถนะครับ อันนี้ก็คือเฟืองเดิม16 ฟันนะครับ ที่ใส่มากับรถโรงงานนะครับ ดึงไอ้นี่ออกมาหน่อย นี่ก็คือเฟืองเดิม16 ฟันจากโรงงานนะครับ นี่สะพานเดิมนะครับ เฟืองขับใหญ่เดิมนะครับ เฟืองหน้าเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็อัตราทดเดิมๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะ อัตราทดเดิมๆก็คือเราจะหมุนตรงนี้นะครับ ที่แกนล้อเนี่ย ตรงนี้ผมจะ mark ไว้นะครับ ว่าล้อหมุนกี่รอบ แล้วตรงนี้หมุนกี่รอบนะครับ อันนี้คือตรงจุดที่เรา mark ไว้นะครับ ข้อเหวี่ยงเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็คือหมุน1รอบนะครับ2รอบนะครับ3รอบนะครับ4รอบนะครับ5รอบครับ6รอบครับ7รอบครับ8รอบครับ9รอบครับ10รอบพอดีครับ เท่ากับว่าชามหน้าเวลาหมุนนะครับ10รอบนะครับ หมุนที่ตรงนี้10รอบ ล้อหลังจะหมุน1รอบนะครับ อันนี้คือเฟืองเดิม16ฟัน ดังนั้นอัตราทดก็เท่ากับว่า1ต่อ10นะครับ ก็คือหมุน10รอบหมุน1รอบนะครับ เอ้ย10ต่อ1ก็คือ10ต่อ1นะครับ ทดอย่างนี้ ผมจะไม่เอาวิธีการหารเฟืองท้าย ผมจะไม่เอาวิธีการหารเฟืองท้ายแบบที่หมาว่าเอาเฟืองทุกตัวมารวมกันแล้วมาหารนะครับ ผมจะใช้วิธีการหารเฟืองท้ายแบบสูตรเดียวกับรถยนต์ก็คือหารเป็นอัตราทดก็คือ10ต่อ1ก็คือแกนหน้าหมุน10รอบ แกนหลังจะหมุนรอบนึง อันนี้ก็คือเฟือง16อันนี้คือเฟือง16ติดรถนะครับ ทีนี้เราลองเอาเฟือง16ออกแล้วใส่เฟือง17ดูครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าอัตราทดมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน อะไร ทีนี้เราจะใส่เฟืองเป็นเฟือง17ฟันเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ไดอะแกรมตอนเวลาทดเฟืองนะครับ หันมาให้ตรงขึ้นมาดิ ไม่ตรง ไม่ตรง กูต้องเอาเมจิกมาขีดอีกแล้วก็แทนที่มึงจะขยับให้มันตรงก่อนแล้วค่อยใส่เวนตะไลเอ้ย ตรงยัง เอาใส่เข้าไป ทีนี้มาดูอัตราทดที่เฟือง17นะครับ เมื่อกี้เฟือง16นะครับ เจ ขอเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งเปล่าๆเร็วๆ ช่วยทำมาหาแดกหน่อย อย่าทำตัวเป็นขยะสังคมเร็วๆ
อะไรอ่ะ
กระดาษอะไรก็ได้จะเขียนอัตราทดเร็วๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วแผ่นแค่นี้มึงเอามาให้กูทำควยอะไรเนี่ย หัวกระเจียว
เหี้ยปลาใหญ่ซะด้วยสัตว์
ดูอัตราทดนะครับ เมื่อกี้อัตราทดที่เฟืองเฮ้ย นักเลงเหรอ
อะไร
สัตว์เดี๋ยวทืบแม่งเหี้ย อัตราทดที่เฟืองเดิมนะครับ16ฟัน หลังเดิม แกนหน้าเดิมนะครับ16ฟันเท่ากับ10ต่อ1หมายความว่าแกนเพลาหมุน10ไอ้นี่แกนนี้หมุน1นะครับ ทีนี้มาดูอัตราทดที่เฟือง17นะครับ เฟือง17อ่ะเริ่มนะ ดู
เออหมุนเลย
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9พอดีเป๊ะ อัตราทดที่เฟือง17นะครับ มันจะอยู่ที่17อันนี้เฟือง17นะครับอัตราทดอยู่ที่9ต่อ1พอมันเป็น18ก็จะเท่ากับ8ต่อ1นะครับอันนี้ก็คือสูตรการหาเฟืองว่าแกนหน้าหมุนกี่รอบล้อหลังล้อขับหลังหมุนรอบนึงทีนี้มันจะมีวิธีการเปลี่ยนแปลงอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเป็นเฟืองท้ายเฮียหมาใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูเฟืองท้ายเฮียหมากันว่าอัตราการทดเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม ขีด mark ไว้ อ่ะทีนี้มาดูของเฮียหมาครับ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ7รอบ8รอบ9รอบ10รอบ11รอบ12รอบ ใช่ปะ
12 ครึ่ง
12ครึ่ง ของเฮียหมานะครับ เฟือง ใช้คำว่า HR แล้วกัน นะครับจะเท่ากับ12ต่อ1ในอัตราทดพวกนี้ที่คุณเห็นเนี่ยหมายความว่าตัวหน้านะครับยิ่งเยอะนั่นหมายความว่าตัวหน้ายิ่งเยอะเนี่ยคุณได้ยิ่งได้รอบต้นนะครับแต่ท้ายมันจะไหลยากความเร็วมันจะโดนตัดก่อนเหมือนหลักการสูตรการทดสเตอร์ครับสเตอร์ข้างหน้ายิ่งใหญ่กับสเตอร์หลังยิ่งเล็กสเตอร์หน้าเล็กสเตอร์หลังใหญ่เนี่ยเวลามันฉุดปั๊บเนี่ยรอบที่สเตอร์ยิ่งเล็กลงอ่ะมันได้รอบเพิ่มดังนั้นเฟืองเดิมเนี่ยถามว่าออกตัวดีไหมออกตัวดีรอบที่มันตัดก็จะตัดไวขึ้นเพราะมัน10ใช่ไหมครับพอเราใส่เฟือง17ปั๊บอัตราทดก็จะต่ำลงมาเป็น9ทำให้ท้ายมันไหลดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนสเตอร์หน้ามันเล็กลงพอเราใส่เฟืองท้าย18ปั๊บใช่ไหมครับอัตราทดก็จะยิ่งต่ำลงมาอีกท้ายก็จะไหลได้ดีกว่าเดิมอีกแต่ทีนี้พอเป็นเฟืองเฮียหมาเนี่ยมันเท่ากับ12ต่อ1มันออกตัวจัดจ้านแน่นอนแต่ช่วงท้ายเวลาไหลขึ้นอ่ะมันไหลขึ้นช้าเพราะความเร็วมันจะตัดก่อนนะครับและที่สำคัญคือของเฮียหมาเนี่ยที่ผมบอกว่า GPS มันเพี้ยนเนี่ยมันเพี้ยนเพราะว่าอย่างนี้ อ่ะ มันเพี้ยน map sensor ถ้าเราใส่เฟืองท้ายเฮียหมาเนี่ย map sensor มันจะชนกับเฟืองเห็นป่ะวิธีการแก้ก็คือเอาแหวนมาลองตรง hub sensor ตรงนี้ให้มันสูงขึ้นมานะครับเฟืองมันก็จะกระเถิบขึ้นมาทำให้ map sensor เนี่ยมันไม่ชนกับเฟืองเห็นป่ะดังนั้นที่มันเพี้ยนเพราะอะไรเพราะ map sensor มันเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันโดนดันสูงขึ้นปั๊บการปั่นเนี่ยมันจะเหมือนแกนพลังงานไฟฟ้าครับแม่เหล็กในขดก็จะดันขึ้นเพราะว่าเฟืองมันมีการหมุนตลอดเวลามันเป็นการเหนี่ยวนำแรงแม่เหล็กนะครับมันทำให้ไมล์เนี่ยมันเพี้ยนและ ABS มันก็จะกระพริบอันนี้คือของเฮียหมา อ่ะทีนี้ต่อนะครับเอาเฟืองตัวนี้ออกมา ต่อเร็วๆเร็วเอาออกมาเร็วๆ เดี๋ยวทีนี้ต่อนะครับ16ป่ะอันเนี้ย
16 ฟัน
อ่ะ16ใส่เอา16ออกมาก่อน อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา16มันมีจุดทศนิยมมันเป็นตัวหารของไอ้นั่นอีกทีไงกำลังเครื่องไง ทีนี้ผมจะเอาให้ดูอันที่ผมทำขึ้นมานะครับมันก็คือเฟือง16นะครับแต่ว่าสะพานเราเปลี่ยนใหม่เป็นสะพานเชือกเป็นสะพานเสียบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบไปปั๊บเราจะได้รอบที่เท่าไหร่มาดูพร้อมๆกัน ประกอบเลย ไม่ต้องดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราทำเป็นตัวสำหรับใส่ในรถได้เลยนะครับ 100% อ่ะทีนี้มาดูนะครับ ผมจะ mark ที่เดิมก็คือ mark ที่ฟันปลายข้อเหวี่ยงตัวเดิมนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรถลูกเดิมมันวิ่งเกิน 150 ได้นะครับ โดยที่ว่า GPS แม่งเพี้ยนแค่ 5 ไม่ได้เพี้ยนที 10 หรือ 20 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู อันนี้เฟืองเดิมเปล่าวะ ใช่ปะข้างหลังนี่ตัวเดิมปะ
เดิมเดิม
ดูดิ mark มันไปไหนวะที่กูขีดไว้อะ
โดนน้ำมันลบแล้วมั้ง
ใช่เหรอ มีปะ
โดนน้ำมันลบแล้ว
มึงหยิบถูกตัวปะเนี่ย
ถูกดิ
ถูกเหรอ ปากกาเมจิก อ่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน มึงให้มันไปขายตัวอื่นก่อนดิ ไอ้เหี้ยเสียงแม่งเข้าวิดีโอหมดไอ้เหี้ยรำคาญ
ไล่ยังไงวะ
อ่ะผมจะ mark แกนเฟืองไว้2รอบนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าเวลาเราบิดกี่รอบอะเราจะได้แรงบิดเท่าไหร่มาดูพร้อมกันนะครับ ต้าดูไว้นะ1 2 3 4 5 6 7
พอ
7รอบ เท่ากับล้อหมุน1ที อันนี้นะครับ เท่ากับตัว 16 53 นะครับ ตัวใหม่นะครับ 16/53 จะได้อัตราทดที่7 ต่อ 1 ก็คือน้อยสุดในบรรดา 3 ตัวแรกที่เป็นเฟือง standard อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลย ขีดออกได้เลย จะได้อัตราทด16 ต่อ 16 ต่อ 53 เนี่ยจะได้7 ต่อ 1 เท่ากับล้อหมุน เท่ากับเฟืองเพลาอ่ะหมุน7ที ล้อหลังจะหมุน1รอบนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้รถลูกเดิมทำไมมันถึงวิ่งเกิน 150 ได้ทั้งที่ไล่ข้างแค่ open เพราะเราเปลี่ยนแค่ชุดนี้เป็นกำลังขับหลักทำให้อัตราทดอ่ะมันต่ำกว่า แต่บางคนก็จะงงว่าอ้าวพี่เคยบอกไว้ว่ารถไล่ข้าง open ถ้าใส่เฟือง 18 เนี่ยอัตราทด8 ต่อ 1 มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหม จำได้ป่ะที่ผมเคยพูดไว้อะทุกคนน่าจะจำได้ ทีนี้ผมจะเฉลยให้ฟังว่าทำไม 16 เท่าเดิมเนี่ยอัตราทดน้อยกว่าแต่ทำไมวิ่งดีกว่าเฟือง 18 เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ คือ ถ้าเป็นเฟือง 18 ฟันนะครับ อัตราทดตัวหน้าของสะพานตัวนี้จะอยู่ที่ 55 นะครับ 18 ชน 55 เนี่ย กำลังของขับของเครื่องยนต์อะที่ 9,500 รอบอะ มันหมุนสะพานตัวเนี้ยที่รอบ 5,000 ไอ้ที่รอบ 9,500 เนี่ยได้ไม่หมด มันทำให้กำลังที่จะส่งไปที่เฟืองท้ายกำลังที่มันจะส่งไปที่เพลาขับอ่ะมันส่งไปไม่ได้ อัตราทดมันเลยมาอยู่เท่านี้ ทีนี้เรามีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ตัวเครื่องยนต์มันดันไอตัว 53 ฟันไอตัวเครื่องยนต์อ่ะมันดัน 55 ฟันไม่ได้นะครับ ตัวนี้เท่ากับ 55 ฟันนะครับ 18 55 ก็คือเฟืองเดิมติดรถอ่ะ 18 55 ทีนี้พอเราเปลี่ยนกำลังขับใหม่เป็น 16 53 แทน สะพานเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กลงกว่าเดิม เห็นไหมสะพานมันมีขนาดเล็กลงกว่าเดิม การกินแรงของเครื่องยนต์ที่ทำให้รอบเครื่องยนต์มันส่งเข้าไปอ่ะ มันเลยส่งไปได้เร็วกว่า เพราะว่าเฟืองอ่ะมันเล็กกว่านะครับ เลยทำให้รถมันไหลได้ อัตราทดเลยจะอยู่ที่7 ต่อ 7 ต่อ 1 คือกำลังท้ายไม่ใช่ว่ามีนะครับกำลังท้ายมันจะเป็นไหล แต่มันสามารถนั่งได้สบายๆ135 140นั่งได้สบาย นี่คือเหตุผลที่เราเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับ ทีนี้ มันมีคำถามว่า เราเปลี่ยนชามแค่ใบเดียวอะไม่จำเป็นต้องใส่เฟือง 17 เพราะอะไร อธิบายให้ฟังนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี้ยที่เฟือง 16 เนี่ยมันหมุนรอบอะมันเท่ากับ 10 ต่อ 1 คุณคิดง่ายๆว่า 10 ต่อ 1 นะครับ แกนเพลาตรงเนี้ยหมุน 10 รอบ ล้อหลังหมุน 1 รอบ ที่ความเร็ว 130 รอบเครื่องยนต์คุณจะอยู่ที่เท่าไหร่ รอบเครื่องยนต์คุณจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 หรือ 9,000 ถูกไหมครับ เพราะว่ารอบเครื่องยนต์มันสูง เพราะอัตราทดตัวข้างหน้ามันหนักมาก มันเป็น 10 รอบเครื่องยนต์มันจะสูง นึกออกใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเฟือง 17 นะครับ ที่ความเร็ว 120 เท่ากัน ที่ความเร็ว 120 เท่ากัน คุณได้อัตราทดที่เล็กกว่า เห็นไหมอัตราทดมันมากมันน้อยกว่า 1 จุดเห็นปะอัตราทดที่น้อยกว่า 1 จุดเนี่ย ความเร็วที่คุณได้ 120 เท่ากัน แต่รอบเครื่องยนต์มันเบากว่า มันไม่ถึง 8,500 มันจะอยู่ประมาณ 7,500 7,000 ดังนั้นคือยืน 120 ตลอดทั้งทางยาวๆอ่ะ มันประหยัดน้ำมันกว่ายืนเฟือง 16 แน่นอนนะครับ นี่คือเหตุผลที่ถามว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายไหม ถ้าคุณเป็นคนขับรถรอบจัดตลอดเวลาขับในเมือง 16 ก็พอ แต่ถ้าเกิดคุณขับออกต่างจังหวัดขับทางไกลขับอะไรใช้งานเนี่ยเฟือง 17 คือคำตอบที่ดีกว่า เพราะว่ารอบเครื่องยนต์มันเบากว่า ดังนั้นคือเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายตรงนี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญนะครับ เอาเฟืองที่สร้างมา ดังนั้นอัตราทดเฟืองท้ายที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยอีกตัวไงเฟืองเดิม เนี่ยดังนั้นอัตราทดเฟืองท้ายที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้แปรผันตามค่าของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่ช่างด้วยว่าไล่รถยังไง เพราะว่าถ้าเกิดช่างไล่รถไม่เป็นเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอเนี่ย คุณจะเจอคืออัตราทดเฟืองมันเปลี่ยน แล้วคุณไปไล่เม็ดเบามากเนี่ยรถมันดันรอบขับไม่ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือเรื่องจริงนะ ดังนั้นคือถ้าจะให้อธิบายเรื่องเฟืองท้ายอ่ะมันยาวนะครับ ยาวมาก อธิบายวันเดียวไม่หมดหรอก ยาวยาวเกิน ดังนั้น เฟืองที่ผมทำมาเนี่ยไอ้เฟืองที่เป็นเฟืองคู่อย่างเงี้ยที่ผมทำมาใส่กับ PCX ปี 18 กับ ADV เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆเห็นได้แล้วว่าจุดทศนิยมในการหาตัวเลขในการวิ่งที่เฟืองท้ายเนี่ยมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้ามองตามภาพอธิบายย้อนอีกรอบนึง16 มันก็จะตัดไวไปเพราะมัน 10 ต่อ 1 17 ก็จะตัดช้าหน่อยก็เป็น 9 ต่อ 1 18 ก็จะตัดช้าสุดเลย 8 ต่อ 1 แต่รถเครื่องเดิมๆทำ open อะไล่ 18 มันไล่ไม่จบหรอกมันวิ่งยากนะครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็นที่ 17 ก็ได้ หรือ 16 53 ก็ได้ 16 53 คุณจะได้กำลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อัตราทดก็ต่ำลงทำให้รถวิ่งได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับ เป็นวิดีโอแนวทางสำหรับคนที่งงว่าเฟือง 16 17 18 อัตราทดทดยังไงไล่ไล่ยังไงนะครับ ดูประมาณนี้ ไม่เข้าใจก็เดี๋ยว inbox ไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับ